ดิฉันขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าว โครงการรางวัลสินค้าไทยที่มีการออกแบบดีประจำปี 2565 หรือ Design Excellence Award 2022 ค่ะ
โครงการในปีนี้นะคะเราก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Step Forward to the Future of Impact Design นะคะซึ่งมีที่มาจากการที่เราย้อนกลับไปศึกษาผลงานการออกแบบไทยที่ได้รับรางวัลในอดีตนะคะดิฉันจึงอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมองย้อนกลับไปสำรวจรากฐานแนวคิดดั้งเดิมนำมาผสานกับแนวคิดการออกแบบหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อต่อยอดเป็นสินค้าและบริการที่มีอัตลักษณ์ไทยสู่สากล
ไฮไลท์สำคัญในวาระครบรอบ 15 ปี DEmark กับรางวัลพิเศษ DEmark Grand Prix เพื่อค้นหาผลงานต้นแบบแห่งความสำเร็จที่ช่วยยกระดับมาตรฐานงานออกแบบของไทยสู่สากล เพื่อให้เกิดการรับรู้ตระหนักถึงความสำคัญของการออกแบบมากยิ่งขึ้น